ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
เคยเป็นกันไหมครับ ตั้งใจกิน low carb อย่างดีเลยนะ เพื่อสุขภาพล้วนๆ แต่พอไปตรวจเลือดเท่านั้นแหละ โอ้โห ค่าคอเลสเตอรอลพุ่งกระฉูดเลย วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้กันครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะคะ มาดูเคสจริงเคสนี้กันก่อนเลย คือมีคนไข้ของคุณหมอท่านหนึ่งครับ กิน low carb แล้วผลเลือดออกมา คอเลสเตอรอลรวมปาเข้าไป 1,127 แล้วตัว LDL หรือที่เรารู้กันว่าเป็นไขมันตัวร้ายเนี่ย ทะลุไปถึง 1,037 โห ตัวเลขระดับนี้มันไม่ธรรมดาเลยนะครับ มันเกิดอะไรขึ้น นี่แหละครับ คือคำถามสำคัญเลย ทำไม LDL มันถึงพุ่งสูงปรี๊ดได้ขนาดนั้น ทั้งๆที่เราก็ตั้งใจกินของดีๆ เพื่อสุขภาพแล้วแท้ๆ ผมว่านี่เป็นเรื่องที่หลายคนเจอ และกังวลใจมากๆ วันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ เอาละครับ แล้วคำตอบเนี่ยอาจจะทำให้หลายคนต้องประหลาดใจเลยนะ เพราะว่ากุญแจสำคัญในการแก้ปัญหานี้ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราต้องไปลดไขมันแบบหักดิบ แต่คำตอบมันกลับไปซ่อนอยู่ในเรื่องของโปรตีนครับผม ใช่เลยครับ ฟังไม่ผิดแน่นอน keyword คือโปรตีน โปรตีน แล้วก็โปรตีน แต่เดี๋ยวก่อน มันไม่ใช่แค่ว่าให้กินโปรตีนเยอะๆเข้าไว้นะครับ แต่เป็นการจัดการโปรตีนให้ถูกวิธีต่างหาก นี่แหละคือหัวใจสำคัญของการคุมค่า LDL ที่มันพุ่งสูงปรี๊ดเลย อะแล้วโปรตีนมันไปเกี่ยวอะไรด้วยล่ะ คำตอบมันอยู่ที่ตับของเรานี่แหละครับ คืออย่างนี้นะคะ ที่ตับของเราเนี่ยมันจะมีเหมือนตัวรับสัญญาณที่ชื่อว่า LDL receptors หน้าที่ของมันก็คือคอยดึงเจ้าไขมันเลว LDL ออกจากเลือดเราไป ทีนี้การกินโปรตีนที่ถูกต้องและเหมาะสมเนี่ย มันจะไปช่วยกระตุ้นให้เจ้าตัวรับนี้ทำงานได้ขยันขึ้น ทำงานได้ดีขึ้นนั่นเองครับ งั้นมาดูกันเลยดีกว่าว่าแผนปฏิบัติการแรกของเราคืออะไร ง่ายมากๆเลยครับ มันคือสูตรโปรตีนแบบครึ่งๆ หรือที่เราจะเรียกว่าครึ่งสัตว์ ครึ่งพืช เป็นอัตราส่วนง่ายๆเลยนะ เอาไว้ปรับสมดุลโปรตีนในแต่ละวัน หลักการก็ง่ายตามชื่อเลยครับ ก็คือลองแบ่งโปรตีนที่เรากินในแต่ละวันเนี่ยให้มาจากสัตว์สัก 50%แล้วก็มาจากพืชอีก 50%แค่สร้างสมดุลแบบนี้ มันก็จะส่งผลดีโดยตรงกับระดับไขมันในเลือดของเราแล้วครับ แล้วโปรตีนจากพืชที่ว่าเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง ก็มีหลายอย่างเลยครับ อย่างพวกกลุ่มถั่ว ถั่วดาวอินคานี่ก็ดี ถั่วแระญี่ปุ่นที่หากินง่ายๆ หรือจะเป็นผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง อย่างเทมเป้ นัตโตะ บางคนอาจจะชอบ nutritional yeast หรืออัลมอนด์ก็ได้ ทั้งหมดนี้คือตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับสำหรับการเพิ่มโปรตีนจากพืช อันนี้มีเคล็ดลับพิเศษมาฝากด้วยนะ เขาบอกว่าเพื่อให้ได้ผลดีที่สุด แนะนำให้เอาโปรตีนจากพืชทั้งหมดของวันนั้นน่ะ มารวบกินในมื้อเย็นไปเลย น่าสนใจมากๆครับ เอาล่ะ พอเราเข้าใจเรื่องโปรตีนกันแล้ว ทีนี้เรามาเจาะลึกเรื่องไขมันกันต่อดีกว่า แต่มันไม่ใช่แค่การพูดว่าไขมันอิ่มตัวแล้วจบนะครับ เพราะจริงๆ แล้วเนี่ยมันมีผู้เล่นหลักอยู่ 4 ตัวเลย ที่แต่ละตัวส่งผลกับร่างกายเราต่างกันแบบคนละเรื่องเลยครับ นี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องนี้เลย ไขมันอิ่มตัวมันไม่ได้มีแค่แบบเดียว แต่มันมีถึง 4 ชนิดที่ออกฤทธิ์ต่างกันมาก แต่ถ้าจะให้โฟกัสตัวที่สำคัญสุดๆ เลยนะ ให้ดู 2 ตัวนี้ครับ ตัวแรกเรียกว่าตัวร้ายก็ได้ คือกรดปาลมิติกหรือ C16 เจ้านี่จะอยู่ในเนื้อสัตว์บกตัวใหญ่ ๆ แล้วมันเพิ่ม LDL โดยตรงเลย ส่วนตัวที่เป็นพระเอกของเราคือกรดสเตียริก หรือ C18 อันนี้จะเจอในไขมันสัตว์ปีก ในปลา ซึ่งกลับช่วยลดการสร้าง LDL ซะงั้น การเข้าใจความต่างตรงนี้แหละครับ คือจุดเปลี่ยนเลยจริง ๆ สรุปง่ายๆเลยนะครับก็คือ เราควรจะลดการกินเจ้ากรดปามิติกที่มาจากไหน ก็พวกเนื้อแดงติดมัน มันหมู หมูสามชั้น ของอร่อยทั้งนั้นเลยเนาะ แต่พวกนี้มันเพิ่ม LDL อย่างเดียวเลย ไม่ได้ช่วยเพิ่ม HDL ที่เป็นไขมันดีเลย ในทางกลับกัน เราควรจะเพิ่มการกินกรดสเตียริก ที่มาจากเนยโกโก้ ไขมันจากเป็ดจากไก่จากปลา พวกนี้ล่ะครับ ที่จะช่วยลดการสร้าง LDL แล้วยังช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันอีกด้วย ขอย้ำตรงนี้อีกทีให้ชัดๆเลยนะครับว่ากรดสเตียริกเนี่ยเป็นไขมันอิ่มตัวชนิดที่ดีที่สุดเลยสำหรับการเร่งการเผาผลาญไขมัน และลดการสร้าง LDL นี่คือประโยคทองของเรื่องไขมันเลยครับจำไว้เลย โอเคทีนี้พอเราเข้าใจทั้งเรื่องโปรตีนแล้วก็ชนิดของไขมันแล้ว ก็ถึงเวลาเอาความรู้ทั้งหมดนี้มารวมกัน แล้วสร้างเป็นแผนปฏิบัติการที่เอาไปทำตามได้จริง ๆ กันเลยครับ มี 3 เทคนิคง่ายๆ ให้เอาไปใช้กันเลยครับ 1. คือแทนที่ ลองเปลี่ยนโปรตีนจากสัตว์ประมาณ 1 ใน 3 ของที่กินแต่ละวัน ให้เป็นโปรตีนจากพืชแทน 2. คือลดพวกไขมันที่มีกรดปาลมิติกสูงๆ อย่างที่บอกไป หมูสามชั้น เนื้อแดงติดมัน ชีส พวกนี้ลดลงหน่อย และ 3 คือสลับ ลดการใช้น้ำมันหมูหรือน้ำมันมะพร้าว แล้วไปเพิ่มไขมันดีๆ พวกไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว หรือไขมันที่มีกรดสเตียริกเยอะๆ อย่างเนยโกโก้เข้ามาแทนที่ครับ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือ วิธีทำอาหาร พยายามเน้นวิธีที่ใช้ความร้อนไม่สูงมาก อย่างเช่น ต้ม นึ่ง ตุ๋น หรือจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้ แล้วก็พยายามเลี่ยงการทอดด้วยไฟแรงๆ การผัดที่ใช้น้ำมันนานๆ เพราะอะไร เพราะความร้อนสูงๆ เนี่ย มันไปเปลี่ยนโครงสร้างของไขมันทำให้มันกลายเป็นตัวไม่ดีกับร่างกายเราได้ครับ และจำเคสตอนแรกที่เราดูกันได้ไหมครับ ที่เป็นคนไข้ LDL สูงถึง 1,037 นะครับ อยากรู้ไหมคะว่าผลเป็นยังไง บอกเลยว่าน่าทึ่งมาก หลังจากที่เขาปรับใช้หลักการพวกนี้ทั้งหมดนะครับ ค่า LDL ของเขาลดจาก 1,037 ลงมาเหลือแค่ 312 เท่านั้นเอง โอ้โห นี่คือข้อพิสูจน์เลยว่าแนวทางนี้มันได้ผลจริง ๆ สุดท้ายนี้เรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันก็นำเรามาสู่ข้อคิดสุดท้ายที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับว่า บางทีไอ้ชนิดของอาหารที่เราเลือกกินเนี่ย มันอาจจะสำคัญกว่าปริมาณที่เราคอยนั่งนับนั่งกังวลกันอยู่ก็เป็นได้นะครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกข้อมูลสุขภาพที่น่าสนใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีประเด็นที่คิดว่าหลายคนน่าจะกำลังสงสัยหรืออาจจะเจอกับตัวเองอยู่ โดยเฉพาะคนที่ทานอาหารแนว low carb หรือคีโตนะคะ คือเรื่องค่าคอเลสเตอรอลรวมหรือ TC กับค่า LDL ที่แบบอยู่ๆก็พุ่งสูงขึ้นมาก สูงจนน่าตกใจเลย
ครับ เป็นเรื่องที่เจอได้บ่อยเหมือนกันนะครับ ในกลุ่มนี้
ใช่ค่ะ แล้วข้อมูลที่เราได้มาวันนี้มีเคสที่แบบโอ้โหมาก ๆ คือ TC พุ่งไป 1,127 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร LDL ก็ 1,037
โห ตัวเลขสูงมากจริง ๆ ครับ
สูงมากค่ะ เห็นแล้วก็คงกังวลกันใช่ไหมคะ วันนี้เราเลยจะมาสำรวจข้อมูลชุดนี้กันว่าด้วยเรื่องโปรตีนแล้วก็ชนิดของไขมันอิ่มตัวต่างๆ เนี่ย มันมีบทบาทในการจัดการคอเลสเตอรอลสูงปรี๊ดแบบนี้ยังไง เป้าหมายก็คืออยากทำความเข้าใจกลยุทธ์ทางโภชนาการที่เราพอจะเอาไปปรับใช้ได้จริง
ครับผม
ซึ่งมีข่าวดีนะคะ คือเคสที่เล่าไปตอนแรกเนี่ย พอเขาปรับอาหารตามแนวทางนี้ ค่า LDL ลดลงมาเหลือ 312
อู้ลดลงเยอะมากเลยนะครับ จากพันกว่าเหลือ 300 กว่า
ใช่ค่ะ ลดเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาปรับอะไรบ้าง
ครับ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจแล้วก็สำคัญมากครับ เพราะว่ายังมีความเข้าใจบางอย่างที่อาจจะคลาดเคลื่อนอยู่เหมือนกัน
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่นความเชื่อเดิมๆที่ว่ากินอาหารคอเลสเตอรอลสูงปุ๊บ เลือดเราต้องคอเลสเตอรอลสูงตามปั๊บ ซึ่งทางการแพทย์ปัจจุบันก็พบว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นเสมอไปนะครับ สิ่งที่ข้อมูลชุดนี้เน้นย้ำมากๆเลยก็คือ ชนิดแล้วก็สัดส่วนของสารอาหารหลัก โดยเฉพาะไขมันกับโปรตีนที่เรากินเข้าไปต่างหาก
อ๋อ คือชนิดกับสัดส่วนสำคัญกว่าตัวคอเลสเตอรอลในอาหารเอง
ใช่ครับ ดูเหมือนว่าจะมีผลกระทบต่อระดับคอเลสเตอรอลในเลือดเรามากกว่า เป็นเรื่องที่ซับซ้อนแต่ก็น่าติดตามครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่ปมแรกเลยนะคะ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยดูจะเน้นคำว่าโปรตีนโปรตีนโปรตีนมากๆเลยค่ะ บอกว่าเป็นกุญแจสำคัญเลยในการลด TC กับ LDL ที่สูงมากๆ ทำไมโปรตีนถึงกลายเป็นพระเอกไปได้คะ
ครับ จุดที่น่าสนใจคือกลไกที่โปรตีนเข้ามาช่วยนะครับ ข้อมูลชี้ว่าการที่เราได้รับโปรตีนโดยรวมต่อวันอย่างเพียงพอ หรืออาจจะมากกว่าที่ร่างกายต้องการพื้นฐานนิดหน่อยก็ได้ โดยเฉพาะถ้าเราเน้นเสริมโปรตีนจากพืชในมื้อเย็น
เน้นโปรตีนพืชตอนเย็น
ใช่ครับ มันมีส่วนสำคัญในการไปกระตุ้น แล้วก็ปรับปรุงการทำงานของตัวรับ LDL หรือ LDL receptor ที่ตับของเรา
ตัวรับ LDL ที่ตับ อธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมคะ มันทำงานยังไง
ครับ ลองนึกภาพง่ายๆว่าตัวรับ LDL เนี่ยเหมือนท่าเทียบเรือพิเศษที่ตับนะครับ พอมีเรือ LDL ลอยมาในเลือดเรา ท่าเรือนี้ก็จะคอยดักจับ LDL เข้ามาในตับ เพื่อเอาไปจัดการต่อ
จัดการนี่ยังไงคะ เอาไปใช้หรือทิ้งไป
ทั้งสองอย่างครับ อาจจะนำไปใช้ประโยชน์ในเซลล์ หรือกำจัดทิ้งไป การที่เรามีโปรตีนเพียงพอ โดยเฉพาะโปรตีนพืชในมื้อเย็นเนี่ย มันเหมือนไปช่วยสร้างช่วยซ่อมบำรุงท่าเทียบเรือนี้ให้แข็งแรงทำงานได้ดีขึ้น
อ๋อ พอท่าเรือดี เรือ LDL ก็เทียบท่าได้เยอะ ตับก็ดึง LDL จากเลือดได้มากขึ้น
ถูกต้องครับ พอดึงออกไปได้มาก ระดับ LDL ในเลือดก็จะค่อยๆ ลดลงได้ แต่สิ่งสำคัญที่ต้องย้ำคือ โปรตีนทั้งวันนะครับ ต้องให้เพียงพอจริงๆ ไม่ใช่เน้นแค่ตอนเย็น แต่รวมๆทั้งวันยังน้อยไป อันนี้อาจจะไม่เห็นผล
เข้าใจค่ะ คือต้องดูภาพรวมทั้งวันด้วย แต่เน้นเสริมตอนเย็นเป็นพิเศษ
ประมาณนั้นครับ
ทีนี้บางคนอาจจะกังวลนิดหน่อยค่ะว่า เน้นโปรตีนพืชตอนเย็น มันจะอิ่มเหรอคะ หรือแบบย่อยยากกว่าโปรตีนสัตว์หรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีครับ จริง ๆ โปรตีนพืชหลายชนิดก็ทำให้อิ่มได้ดีนะครับ โดยเฉพาะพวกที่มีไฟเบอร์สูง
อย่างพวกถั่วต่างๆ
ๆใช่ครับ ส่วนเรื่องย่อยง่ายย่อยยาก อันนี้อาจจะแล้วแต่คน แต่ข้อดีที่ข้อมูลเขาเน้นมากๆเลยคือ โปรตีนจากพืชมักจะมาพร้อมกับไขมันอิ่มตัวที่ต่ำกว่า โดยเฉพาะถ้าเทียบกับพวกเนื้อสัตว์ใหญ่ ๆ นะครับ
เนื้อวัวเนื้อหมู
ครับ แล้วก็มักจะมีไขมันดีอย่าง MUFA คือไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว มีไฟเบอร์ แล้วบางชนิดอย่างพวกถั่วหมัก เทมเป้ นัตโตะ ก็อาจจะมีโปรไบโอติกส์ด้วย
โอ้โห ได้ประโยชน์หลายต่อเลย
ครับ ซึ่งปัจจัยพวกนี้รวมๆกันแล้วก็ส่งผลดีต่อการควบคุมไขมันในเลือด แล้วก็สุขภาพลำไส้ด้วยครับ
ชัดเจนเลยค่ะ แล้วเรื่องสัดส่วนล่ะคะ ข้อมูลแนะนำไว้ยังไงบ้าง สัตว์ต่อพืชเท่าไหร่ดี
ครับ สัดส่วนที่แนะนำคือโปรตีนจากสัตว์ ต่อโปรตีนจากพืช ประมาณ50-70 ต่อ 30-50
ก็คือสัตว์ยังเยอะกว่านิดหน่อยหรืออาจจะเท่าๆกัน
ครับ หรือถ้าแบบทำตามสัดส่วนนี้เป๊ะๆไม่ได้ อย่างน้อยก็พยายามแทนที่โปรตีนสัตว์ที่เรากินปกติ ด้วยโปรตีนพืชสักประมาณ1ใน 3 ของปริมาณโปรตีนทั้งหมดที่ต้องการต่อวัน
1 ใน 3 แล้วก็เน้นไปกินตอนมื้อเย็น
ใช่ครับ โดยเฉพาะมื้อเย็น
ในข้อมูลมีแนะนำแหล่งโปรตีนพืชที่น่าสนใจเยอะเลยนะคะ
มีอะไรบ้างครับ
ก็มีโปรตีนสกัดจากถั่วดาวอินคา ถั่วแระญี่ปุ่นหรือเอดามาเม่ ถั่วเหลืองทั้งแบบเม็ดแบบซีก เต้าหู้แข็ง เทมเป้ ถั่วเน่า นัตโตะ แล้วก็มี nutritional yeast พวกถั่วเปลือกแข็งอย่างอัลมอนด์อะไรพวกนี้ค่ะ
ครบเลยนะครับ เป็นตัวเลือกที่หลากหลายดี
ใช่ค่ะ แล้วเขามีตัวอย่างให้เห็นภาพด้วยว่าโปรตีนพืชหนึ่งส่วนที่ให้โปรตีนสุทธิประมาณ 7 กรัมเนี่ยเทียบเท่ากับอะไรบ้าง
อ๋อ อันนี้ดีเลยครับ จะได้กะปริมาณถูก
ค่ะ เช่น ถั่วแระประมาณ 60 กรัม ถั่วเหลืองดิบ 20 กรัม เต้าหู้แข็ง 50 กรัม หรือเทมเป้ 30 กรัม
อืม ชัดเจนครับ
ก็เป็นแนวทางให้เราไปเลือกมาใส่ในมื้อเย็นได้ง่ายขึ้น
ครับ การมีตัวอย่างแบบนี้ช่วยได้เยอะเลยในการเอาไปปรับใช้จริง การปรับสัดส่วนโปรตีนแบบนี้ มันคือการปรับสมดุลโดยรวมของมื้ออาหารเลยนะครับ นอกจากเรื่องไขมัน ก็ยังได้ประโยชน์จากสารอาหารอื่น ๆ ที่มักจะมากับโปรตีนพืชด้วย
ค่ะ เรื่องโปรตีนนี่เคลียร์เลยได้ทั้งปริมาณและคุณภาพจากพืช แต่พอถึงเรื่องไขมันนี่สิคะ ข้อมูลชุดนี้นำเสนออะไรที่แบบอาจจะขัดกับความเชื่อเดิมๆของหลายคนเลย
ยังไงครับ
ก็เรามักจะได้ยินกันตลอดว่า ให้ลดไขมันอิ่มตัวลดลดไปเลย แต่ข้อมูลนี้บอกว่าเดี๋ยว ไม่ใช่ไขมันอิ่มตัวทุกตัวจะเหมือนกันนะ
ถูกต้องครับ ตรงนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ และอาจจะต้องปรับความเข้าใจกันใหม่เลย ข้อมูลที่เรากำลังดูกันอยู่เนี่ย ชี้ให้เห็นว่ากรดไขมันอิ่มตัวหรือ saturated fatty acids ที่เรากินเข้าไป มันมีหลายชนิดมาก
อ๋อ มันไม่ใช่ก้อนเดียวกันหมด
ไม่ใช่ครับ แล้วแต่ละชนิดก็มีผลต่อระดับคอเลสเตอรอลในเลือดแตกต่างกันไป ไม่ได้เหมารวมว่าแย่ทั้งหมดครับ
แล้วเขาแบ่งยังไงคะ
ข้อมูลจำแนกกรดไขมันอิ่มตัวหลักๆ ออกเป็น 4 ชนิดครับ โดยดูจากโครงสร้างทางเคมี คือจำนวนคาร์บอน แล้วก็ผลกระทบต่อร่างกาย
มีอะไรบ้างคะ
ครับ กลุ่มแรกเลยคือกลุ่มที่ข้อมูลระบุว่าควรจำกัด เพราะมีแนวโน้มจะเพิ่ม LDL ค่อนข้างชัดเจน ตัวแรกคือกรดพามิติก หรือ palmitic acid C16
C16 ปามิติกเจอในไหนเยอะคะ
ตัวนี้พบมากในไขมันจากสัตว์บกขนาดใหญ่เลยครับ เนื้อวัว เนื้อควาย เนื้อแกะ เนื้อหมู โดยเฉพาะส่วนที่ติดมันเยอะๆ หนังหมู น้ำมันหมู รวมถึงน้ำมันปาล์มที่สกัดจากเนื้อปาล์มนะครับ แล้วก็ในถั่วลิสงก็มีด้วย
โห เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วผลต่อร่างกายคือ
ข้อมูลชี้ว่าตัวนี้เพิ่มทั้ง TC และ LDL แต่ไม่ค่อยช่วยเพิ่ม HDL หรือไขมันดีเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการอักเสบในร่างกายด้วยครับ
อืงั้นตัวนี้ควรระวัง
ใช่ครับ ตัวที่ 2 ในกลุ่มที่ควรจำกัดคือกรดไมริสติก หรือ Myristic acid C14
44 myristic อันนี้เจอในไหนคะ
พบในผลิตภัณฑ์นมครับ เช่นเนย เนยใสหรือกี ชีสต่างๆ แล้วก็ยังเจอในน้ำมันมะพร้าว เนื้อมะพร้าว น้ำมันจากเมล็ดในปาล์มด้วย
อ้าว น้ำมันมะพร้าวก็มีตัวนี้เหรอคะ
มีครับ ตัวนี้ก็เพิ่ม TC และ LDL เหมือนกัน แต่มีข้อดีกว่าปามิติกนิดหน่อย ตรงที่ช่วยเพิ่ม HDL ได้ด้วย
อ๋อ โอเค เพิ่มทั้ง LDL และ HDL
ครับผม ดังนั้นถ้าดูจากข้อมูลตรงนี้ อาหารกลุ่มนี้ เช่น เนื้อติดมัน นม เนยชีส น้ำมันมะพร้าว อาจจะต้องพิจารณาจำกัดปริมาณ ถ้าเป้าหมายคือการลด LDL
แสดงว่าความเชื่อที่ว่าน้ำมันมะพร้าวดีมากๆ เนี่ย จากข้อมูลนี้ก็อาจจะต้องดูเป็นกรณีกรณีไป ไม่ได้ดีในแง่ลด LDL เสมอไป เพราะมี 44 อยู่
ใช่ครับ คือต้องดูองค์ประกอบโดยรวมทั้งหมด กรดไขมันชนิดอื่นในน้ำมันมะพร้าวก็มีผลเหมือนกัน ซึ่งก็จะโยงไปกลุ่มถัดไปครับ
ค่ะ แล้วกลุ่มถัดไปคืออะไรคะ
กลุ่มที่ 2 คือกลุ่มที่ข้อมูลระบุว่ามีผลค่อนข้างเป็นกลาง หรืออาจจะดีด้วยซ้ำครับ
มีอะไรบ้างคะ
ตัวแรกคือกรดลอริก หรือ lauric acid C12
42 ลอริกตัวเนี้ยแหละที่อยู่ในน้ำมันมะพร้าวเยอะๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ พบมากในน้ำมันมะพร้าว แล้วก็น้ำมันเมล็ดในปาล์ม ข้อมูลบางส่วนชี้ว่ากรดลอริกอาจจะช่วยลด TC และ LDL ได้เล็กน้อยด้วยซ้ำครับ
เอ้าลดเหรอคะ
ลดเล็กน้อย และช่วยเพิ่ม HDL ได้ค่อนข้างดี ซึ่งนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้น้ำมันมะพร้าวมีความซับซ้อนในการดูผลต่อสุขภาพโดยรวม คือมีทั้ง 44 ที่อาจเพิ่ม LDL และ 42 ที่อาจช่วยลดและเพิ่ม HDL
อืม น่าคิดค่ะ แล้วอีกตัวในกลุ่มนี้ล่ะคะ
อีกตัวและตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก ๆ จากข้อมูลที่เรามี ตัวนี้ถูกยกให้เป็นกรดไขมันอิ่มตัวชนิดที่ดีที่สุด the best ในแง่ของการจัดการ LDL เลยครับ
โห ตัวไหนคะเนี่ย
กรดสเตียริกครับ หรือ stearic acid C18
48 Stearic ทำไมถึงดีที่สุดคะ มันทำอะไรที่ต่างจากตัวอื่น
กลไกที่ข้อมูลอธิบายไว้นี่น่าทึ่งมากครับ กรดสเตียริก 48 เนี่ย มันมีผลโดยตรงในการลดการสร้าง LDL ในตับเลย
ลดการสร้าง
ใช่ครับ โดยไปยับยั้งการสังเคราะห์โปรตีนตัวหนึ่งชื่อ apolipoprotein B หรือ ApoB
อ๋อ ApoB ที่เราคุยกันเรื่องโปรตีนนั่นนะคะ
ตัวเดียวกันครับ ApoB เป็นโปรตีนโครงสร้างหลัก ที่จำเป็นต้องใช้ในการสร้างอนุภาค LDL ขึ้นมา พอ 48 ไปลดการสร้าง ApoB การผลิต LDL โดยรวมก็น้อยลงไปด้วย
สุดยอดเลยค่ะ มีประโยชน์อื่นอีกไหมคะ
มีครับ มีข้อมูลว่า 48 ยังช่วยเร่งกระบวนการนำไขมันออกจากตับ และช่องท้องไปใช้เป็นพลังงานได้ดีขึ้นด้วย
โอ้โห ฟังดูดีมาก ๆ เลยค่ะ แล้วเจ้ากรดสเตียริก C18 ที่ว่าดีเนี่ย เราจะหาได้จากอาหารอะไรบ้างคะ
แหล่งที่ข้อมูลระบุไว้นะครับ ก็มีไขมันที่มาจากหนังสัตว์ปีกอย่างหนังไก่ หนังเป็ด
อ้าว หนังไก่นะคะ ปกติเขาให้เลาะทิ้ง
ครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจ อาจจะต้องดูปริมาณที่เหมาะสมแล้วก็วิธีการปรุงด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็มีไขมันจากสัตว์น้ำพวกปลาที่มีไขมันต่างๆ และที่สำคัญมากๆเลยคือ พบมากในโกโก้ครับ โดยเฉพาะในเนยโกโก้ cacao butter
โกโก้ หมายถึงผงโกโก้ที่เราชงดื่มได้ไหมคะ
ได้ครับ ผงโกโก้แท้ๆที่ไม่ผสมน้ำตาลนะ แล้วก็เนยโกโก้ นอกจากนี้ก็มีในถั่วบางชนิด เช่นถั่วพีนัท
พีนัท เข้าใจความแตกต่างของกรดไขมันอิ่มตัวแต่ละชนิดมากขึ้นเยอะเลยค่ะ ชัดเจนเลยว่าเราเหมารวมไม่ได้จริงๆ
ใช่ครับ
ทีนี้คำถามสำคัญเลยค่ะ เราจะเอาความรู้นี้ไปปรับใช้กับการกินในชีวิตประจำวันยังไงดีคะ ข้อมูลมีแนวทางปฏิบัติให้ไหมคะ
มีครับ ข้อมูลสรุปเป็นแนวทางปฏิบัติไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยครับ เป็นการปรับสมดุลไขมันชนิดต่างๆ ในอาหาร
ดีเลยค่ะ มีอะไรบ้างคะ สรุปให้ฟังหน่อยค่ะ
ได้ครับ หลักๆก็คือ
ข้อแรก ลดแหล่งของกรดปามิติกกับไมริสติกค่ะ
ครับ ก็คือจำกัดพวกเนื้อสัตว์บกติดมัน อย่างเนื้อวัวมันๆ หมูสามชั้น หนังหมู ผลิตภัณฑ์นมไขมันสูง ชีส โยเกิร์ตบางชนิด
ข้อมูลมีตัวอย่างปริมาณคร่าวๆด้วยนะคะ เช่น ชีสหรือ 3 ชั้นอาจจะไม่เกินครึ่งส่วนต่อวันประมาณ 20-30 กรัม
ครับ ส่วนเนื้อไม่ติดมันอย่างสันใน อกไก่ เครื่องใน ก็อาจจะจำกัดไม่เกิน 1 ส่วนต่อวัน 60-80 กรัม
รวมถึงลดการใช้น้ำมันหมู เนย เนยใส แล้วก็อาจจะต้องลดน้ำมันมะพร้าวกะทิลงด้วย
ใช่ครับ เพื่อลด C16 กับ C14
ข้อ 2 ปรับสัดส่วนไขมันรวม
ครับ เป้าหมายคือ ลดสัดส่วนไขมันอิ่มตัวโดยรวม SFA จากที่อาจจะเคยสูงถึง 30%หรือมากกว่า ให้เหลือประมาณ 20-25%ของพลังงานไขมันทั้งหมด
ข้อ 3 เพิ่มแหล่งของกรดสเตียริก C18 ตัวดีของเรา
อันนี้สำคัญเลย ในเมื่อมันดีก็เพิ่มเข้าไป แนะนำทานผงโกโก้แท้ แล้วก็ถ้าหาได้ลองใช้เนยโกโก้ cacao butter ดูครับ
ข้อ 4 ทดแทนด้วยไขมันดี
ครับ ส่วนไขมันอิ่มตัวที่เราลดลงไป ก็ให้แทนที่ด้วยไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว หรือ MUFA
พวกน้ำมันมะกอก คาโนล่า อะโวคาโด ถั่วต่างๆ
ใช่ครับ ตั้งเป้าให้ MUFA เป็นไขมันหลักที่เราทานเลย คือประมาณ 55-60%ของพลังงานไขมันทั้งหมด
มีตัวอย่างให้เห็นภาพด้วยค่ะ เช่น ถ้าปกติเราใช้น้ำมันรวมๆวันละ 3 ช้อนโต๊ะ หรือ 9 ช้อนชา อาจจะปรับเป็นไขมันอิ่มตัว น้ำมันมะพร้าว เนย เหลือแค่ 2 ช้อนชา เพิ่ม MUFA น้ำมันมะกอก เป็น 5.5 ช้อนชา ที่เหลือเป็น PUFA น้ำมันเมล็ดทานตะวัน โอเมก้า 3 อีก 1.5 ช้อนชา
ครับ การปรับสัดส่วนแบบนี้ช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้น
และข้อสุดท้ายข้อ 5 ใส่ใจวิธีการปรุง อันนี้ก็สำคัญมาก
สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ
เน้นปรุงด้วยความร้อนต่ำถึงปานกลาง ใช้เวลาน้อยๆ
ครับ เช่น ต้ม แกง ตุ๋น นึ่ง ลวก จี่ในกระทะใช้น้ำมันน้อยๆ หรือใช้น้ำแทน water saute อบไฟอ่อน หม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้เป็นครั้งคราว
พยายามเลี่ยงการทอด การผัดไฟแรงๆ นานๆ ใช้น้ำมันเยอะๆ
ถูกต้องครับ การปรับตามแนวทางทั้งหมดนี้ มันไม่ใช่แค่ดีกับตัวเลข TC หรือ LDL นะครับ แต่เป็นการปรับเพื่อสุขภาพเมตาบอลิซึมโดยรวมเลย ข้อมูลชี้ว่ามันช่วยลดปัจจัยเสี่ยงอื่น ๆ ของโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ด้วย
มีอะไรบ้างคะ
ก็เช่น ช่วยลดระดับไตรกลีเซอไรด์ TG ลด LDL ชนิดตัวเล็กจิ๋วแต่ร้ายกาจ Small Dense LDL หรือ Type B ที่มันเกาะผนังหลอดเลือดง่าย
อ๋อ ตัวร้ายจริง ๆ
ครับ แล้วก็ช่วยเพิ่ม HDL หรือไขมันดี ลดการอักเสบในร่างกาย ส่วนหนึ่งก็มาจากการลดสาร AGEs ที่เกิดจากการปรุงอาหารด้วยความร้อนสูงนานๆ พวกปิ้งย่างทอดไม่ไหม้นะครับ
ค่ะค่ะ เข้าใจเลย
และสุดท้ายก็คือลดโอกาสที่คอเลสเตอรอลจะถูกออกซิไดซ์ซึ่งทำให้มันเหนียวและไปเกาะหลอดเลือดง่ายขึ้น
โอ้โห เป็นการปรับที่ครอบคลุมส่งผลดีหลายด้านจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ก็น่าจะมีคำถามจากกลุ่มที่ทาน low carb เข้มๆหน่อย อย่างคีโตหรือ carnivore diet CD ที่บางทีกินเนื้อติดมันเยอะ ใช้น้ำมันมะพร้าวเยอะ แล้วก็อาจจะเจอปัญหา LDL สูงปรี๊ดเหมือนกัน
ครับ กลุ่มนี้มีความท้าทายเฉพาะตัวจริง ๆ
เขาจะมีแนวทางปรับที่ต่างออกไป หรือพอจะทำตามคำแนะนำพวกนี้ได้ไหมคะ
ครับ เป็นประเด็นสำคัญเลย ข้อมูลก็มีคำแนะนำเฉพาะสำหรับกลุ่มคีโต CD ที่ LDL สูงมาก ๆ เหมือนกันครับ ซึ่งก็ต้องพยายามปรับภายในกรอบของเขา
มีอะไรบ้างคะ
ข้อแรก ปรับแหล่งโปรตีนและไขมันหลักครับคำแนะนำคือให้เน้นไปที่ไข่ทั้งฟอง เนื้อสัตว์ปีกไม่ติดหนังหรือไม่ติดมันมาก แล้วก็สัตว์น้ำพวกปลาต่างๆ เป็นหลัก
เน้นไข่ ไก่ไม่ติดหนังปลา
ใช่ครับ แล้วพยายามงดหรือลดสัตว์ใหญ่สี่เท้า วัวหมูแกะลง โดยเฉพาะส่วนติดมัน อาจจะทานเนื้อแดงไม่ติดมันบ้าง แต่น่าจะไม่เกินสัปดาห์ละ 1-2 มื้อ
เพื่อลดปามิติก C16
ถูกต้องครับ
ข้อ 2 วิธีการปรุง
ย้ำเรื่องเดิมเลยครับ เน้นต้ม ตุ๋น นึ่ง ลวก อบไฟอ่อนๆ เลี่ยงผัดทอด
ข้อ 3 เครื่องปรุงน้ำจิ้ม
เลือกใช้เครื่องเทศสมุนไพรธรรมชาติ ที่อาจจะช่วยลดไขมัน ต้านอักเสบได้ เช่น ขมิ้น พริกไทยดำ กระเทียม ขิง แต่ต้องระวังน้ำตาลแฝง คาแฝง ไม่ให้เกินโควตา
ค่ะ
ข้อ 4 อันนี้น่าสนใจ อาจลอง carb cycling แต่สำหรับคนทาน CAD ที่ไม่เคร่งมากนะครับ
Carb cycling ทำยังไงคะ
คือกำหนดสัก 1-2 วันต่อสัปดาห์ ให้เพิ่มคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนคุณภาพดีเข้าไปเล็กน้อย เช่น ผักหัว อย่างมันเทศ ฟักทอง สัก100ถึง150 กรัม บวกกับผักใบเขียวเยอะๆ สัก 400 กรัม
เพิ่ม carb เข้าไปเพื่ออะไรคะ
เป้าหมายคือกระตุ้นการหลั่งอินซูลินเป็นครั้งคราวครับ ซึ่งอาจจะไปช่วยกระตุ้นการทำงานของ LDL receptor ที่ตับให้ดีขึ้นได้ ลองทำไปเรื่อยๆ จนกว่า LDL จะลดลง หรือดูอัตราส่วน LDL ต่อ HDL ให้น้อยกว่า 3.3
อ๋อ เป็นเทคนิคเสริม
ครับ และข้อสุดท้ายข้อ 5 ทำความเข้าใจและติดตามผลต่อเนื่อง อันนี้สำคัญมาก คือต้องศึกษาทำความเข้าใจกลไกว่าทำไมบางคนที่เรียกว่า lean mass hyper responders เนี่ย กินไขมันสูง carb ต่ำมากๆ แล้ว LDL ถึงพุ่ง ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ภาวะอันตรายเสมอไป ถ้าสุขภาพเมตาบอลิซึมด้านอื่นดี
ต้องดูภาพรวม
ใช่ครับ ต้องยอมรับว่าร่างกายอาจจะต้องการเวลาปรับตัว Keto Adaptation Metabolic Flexibility พอปรับตัวได้สมบูรณ์ ค่าต่างๆ อาจจะค่อยๆ ดีขึ้นเอง สิ่งที่ต้องทำคืออดทน สังเกตตัวเอง แล้วก็ติดตามผลเลือดสม่ำเสมอ ทุก 6 เดือนหรือ 1 ปี เพื่อประเมินความเสี่ยงโดยรวมร่วมกับปัจจัยอื่น ๆ ครับ
ค่ะก้าข้อมูลครบถ้วนมาก ๆ เลย ทั้งเรื่องโปรตีนชนิดไขมัน แนวทางปฏิบัติ แล้วก็ข้อควรพิจารณาสำหรับกลุ่มคีโต CD ด้วย ทั้งหมดที่เราเจาะลึกกันมาวันนี้ สรุปเป็นหัวใจสำคัญ หรือประเด็นที่ควรจำไว้มีอะไรบ้างคะ
ครับถ้าให้สรุปเป็นแก่นสำคัญจากข้อมูลชุดนี้นะครับ ผมคิดว่ามีประมาณนี้ครับ
ได้เลยค่ะ จากที่เราคุยกันมาก็สรุปได้ว่า 1. โปรตีนสำคัญมากค่ะ การกินโปรตีนให้พอ โดยเฉพาะเสริมโปรตีนพืชตอนเย็น ช่วยให้ตับจัดการ LDL ได้ดีขึ้น
ครับ
2. ไขมันอิ่มตัวไม่ได้ร้ายเสมอไปต้องแยกชนิด ปามิติก 46 ไมริสติก 44 ควรจำกัด แต่สเตริก 48 จากโกโก้ หนังไก่ปลา มีประโยชน์ช่วยลดการสร้าง LDL
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นดาวเด่นเลย
3. ปรับได้จริงค่ะ การปรับอาหารทำได้โดยเลือกโปรตีนหลากหลาย ปรับชนิดสัดส่วนไขมัน ลด 46 44 เพิ่ม 48 MUFA และเลือกวิธีปรุงที่เหมาะสม
ครับ เน้นความร้อนต่ำปานกลาง
4. พื้นฐานต้องแน่น คือการกินอาหารให้ครบถ้วนทั้งสารอาหาร พลังงาน ทั้งมื้อเช้า มื้อเย็นยังไงก็สำคัญที่สุด
อันนี้เป็นหลักการพื้นฐานเลยครับ
และ 5. ออกกำลังกายช่วยได้ค่ะ การขยับตัวออกกำลังกายสม่ำเสมอ ก็ช่วยให้ตัวรับ LDL ที่ตับทำงานดีขึ้นด้วย
ถูกต้องครับ ทั้งหมดนี้ก็ชี้ให้เห็นว่าการจัดการคอเลสเตอรอลเป็นเรื่องที่ซับซ้อนละเอียดอ่อน และก็เป็นเรื่องเฉพาะบุคคลมากๆเลยนะครับ กลยุทธ์ต่างๆ ที่เราคุยกันก็อิงตามข้อมูลที่ได้มา ซึ่งอาจจะต้องนำไปปรับใช้ให้เหมาะกับแต่ละคนนะครับ
ค่ะ และจากข้อมูลทั้งหมดนี้ มันก็นำไปสู่คำถามที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้นะครับ
ว่าอะไรคะ
คือในเมื่อเราเห็นแล้วว่ากรดไขมันอิ่มตัวแต่ละตัวมันทำงานต่างกันชัดเจน โดยเฉพาะกรดสเตียริก 48 ที่ดูจะมีประโยชน์ มันก็ชวนให้คิดต่อนะครับว่าคำแนะนำทางโภชนาการในอนาคตเนี่ย การบอกแค่กว้างๆว่าลดไขมันอิ่มตัวโดยรวม มันอาจจะไม่พอหรือเปล่า
อาจจะทำให้เราพลาดประโยชน์จากตัวดีๆ ไป
ใช่ค่ะ หรืออาจจะไม่ตรงจุดที่สุด เราอาจจะต้องหันมาใส่ใจมองลึกลงไปถึงชนิดของไขมันที่เราเลือกกินในแต่ละวันให้จริงจังมากขึ้นไหม นี่อาจจะเป็นเรื่องที่น่าจะลองนำไปพิจารณาหรือสำรวจอาหารที่เราทานกันอยู่ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะครับ